ผู้สูงอายุล่าสุดได้เงิน สามพัน บาท รายละเอียดคลิปนี้ ล่าสุดผู้สูงอายุนะฮะได้เงิน สามพัน บาทนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดและไม่มีอะไรที่คลาดเคลื่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย มีการพูดถึงนะครับแล้วแนวโน้มเนี่ยจะเป็นไปทางที่พูดก็คือ ตอนนี้เนี่ยพรรคก้าวไกลนะครับได้เคยพูดเอาไว้นะครับว่าถ้าเกิดว่าพรรคก้าวไกลได้เป็นนายกรัฐมนตรีจะปรับเบี้ยผู้สูงอายุให้เป็นแบบทั่วหน้าก็คือทุกคนเนี่ยได้เท่ากันหมด สามพัน บาทไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่คุณจะได้ สามพัน บาทนะครับโดยรายละเอียดเนี่ยก็จะเป็นดังนี้นะครับนโยบายพรรคก้าวไกลนะครับจากที่ ถ้าตอนนี้เนี่ยโกยคะแนนกันทุกท่านก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าผลคะแนนเป็นอย่างไรใช่ไหมครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับพรรคก้าวไกลได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะ ก็จะมีการให้เพิ่มเงินผู้สูงวัยผู้สูงอายุเป็นแบบอัตราเดียวแบบทั่วหน้าคือไม่มีขั้นบันไดละคือได้ทุกคนเนี่ย สามพัน เลยโดยภายในสี่ปีก็จะได้นะครับโดยปีแรกเนี่ยก็จะได้เป็นพันหนึ่งทั่วหน้าก่อนทุกคนก่อนแล้วก็จะมีอัปเดตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทุกปีจนครบถึง สามพัน บาทนะฮะ เพราะว่าการทำอย่างนี้เนี่ย จะเป็นการนะช่วยให้ผู้สูงอายุมีรายได้เพียงพอต่อการดำรงชีพและมีความมั่นคงทางการเงินเพิ่มมากขึ้นนะฮะอันนี้เนี่ยเป็นสิทธิ ที่เป็นสวัสดิการนะครับที่ภาครัฐทำเอาไว้ให้กับ เพื่อนๆพี่น้องที่เป็นผู้สูงอายุทุกท่านนะครับ อันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นข่าวจริงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็ อาจจะเกิดด้วยสาเหตุที่ ก็มันเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นนโยบายของพรรคก้าวไกลนั่นเองนะครับก็ต้องลุ้นกันว่า ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงพรรคก้าวไกลได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็จะเกิดสิ่งนี้ขึ้น โดยจะเกิดได้ชัดขึ้นจะต้องรอการประชุมครม.แต่ละสัปดาห์นะครับว่า หลังจากผลการประชุมครม.ออกมาแล้วนะฮะหลังจากออกมา ใคร ได้ บ้างอะไรอย่างนี้นะครับผลการประชุมครม.ก็จะมีการประกาศมาแต่ละสัปดาห์ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับแต่รายละเอียดล่าสุดคือแบบนี้เลยนะฮะเพื่อนพี่น้องที่ติดตามกันนะครับถ้าเกิดคุณมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่า อย่าเพิ่งทิ้งนะอาจจะมีเงินเหลืออยู่ในบัตรนะครับหลังวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะใส่รายละเอียดเอาไว้ให้รวมถึงเพื่อนพี่น้องที่ติดตามช่องผมเอาไว้นะครับ คือเงินเบี้ยผู้สูงอายุเอ่อก็จะมีติดตามเรื่อยๆแต่เรื่องสำคัญก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะสำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังมีเงินเข้าอยู่เรื่อยๆนะครับติดตามกันเอาไว้จะมีการอัปเดตเงินอัปเดต สิ่งที่คุณจะได้รับต่อจากนี้ไปอีกนะครับอย่างไรก็ติดตามกันเอาไว้นี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันในวันนี้ถ้าไม่ได้เพิ่มเติมจากนี้จะนำฝากท่านก่อนใครสวัสดีครับ